สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง BNB ครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาหลาย ๆ แหล่งเลย มาดูกันว่า มันเริ่มมายังไงทำไมคนยังถือกันอยู่ อะไรทำให้ราคาขึ้นลง แล้วอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะช่วงที่กฎระเบียบเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็ค่อนข้างครบนะคะ ตั้งแต่ประวัติเลย การเปลี่ยนมาเป็น BNB Chain ของตัวเอง การใช้งานจริง ๆ ใน Ecosystem ของ Binance แล้วก็เรื่องกลไกการเผาเหรียญ ราคาที่เพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ไป ความเสี่ยงเรื่องกฎหมาย หรือแม้แต่การเติบโตในบ้านเราอย่าง Binance TH ค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้คือจะสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัด ๆ เลยว่า BNB มันมีบทบาทมีศักยภาพแค่ไหน แล้วก็ลองมาหาคำตอบกันว่าBNB เนี่ยจะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมนักลงทุนทั่วโลกได้จริงหรือเปล่า งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดก่อนเลยครับ BNB นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะเดิมทีเนี่ยชื่อ Binance Coin นะคะ เปิดตัวปี 2017 ผ่าน ICO ตอนนั้นยังเป็นแค่โทเค็นมาตรฐาน ERC 20 บน Ethereum ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกอยู่บน Ethereum นี่เอง
ใช่ค่ะ ก็คือยังอาศัยเทคโนโลยีของเชนอื่นอยู่
แล้วทำไมถึงต้องย้ายออกมาสร้างเชนของตัวเองล่ะครับ แบบว่าอยู่บน Ethereum มันไม่พอเหรอ
อ๋อโหค่ะ คือการมีเชนของตัวเองที่ตอนนี้เรียกว่า BNB Chain เนี่ยนะคะ ชื่อเหรียญจริงๆ ก็เปลี่ยนเป็น Build and Build แล้วด้วย มันทำให้ทาง Binance เขาควบคุมทิศทางการพัฒนาได้เต็มที่กว่าค่ะ ทั้งเรื่องความเร็วข้อธรรมเนียมอะไรพวกนี้ BNB Chain ก็จะมี 2 ส่วนหลักๆ คือ Beacon Chain ไว้ติดการกับ BNB Smart Chain หรือ BSC อันเนี้ยแหละค่ะ ที่รองรับ Smart Contract ทำให้สร้าง DApps ต่างๆ บนเชนได้
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนแบบสร้างถนนของตัวเองเลยว่างั้น จะได้คุมได้หมด แล้ว BNB ก็กลายเป็นเหมือนค่าผ่านทางหรือ gas fee บนถนนเส้นนี้ แล้วก็ในระบบของ Binance ทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนั้นก็เป็นเหตุผลแรก ๆ เลยที่คนถือ BNB คือใช้ลดค่าเทรดบน Binance ได้ถูกลง แต่เอาจริง ๆ นะคะ ประโยชน์ที่อาจจะสำคัญกว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่า
อย่างเช่นอะไรบ้างครับทำไม่ใช่แค่เรื่องส่วนลดค่าเทรด
ก็อย่างเช่นการเข้าถึงโปรเจกต์ใหม่ ๆ ค่ะ ผ่าน Binance Launchpad หรือ Launchpool พวกนี้ต้องใช้ BNB เป็นหลัก แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือบทบาทใน Ecosystem ของ BNB Smart Chain หรือ BSC เอง BNB เป็น Gas Fee สำหรับ DApps ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น DeFi GameFi หรือ NFT ซึ่ง BSC เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะคะ เพราะช่วงแรก ๆ ค่าธรรมเนียมมันถูกกว่า Ethereum แบบเห็นได้ชัดเลย ก็เลยดึงดูดทั้งคนสร้างแอป ทั้งคนใช้งานได้เยอะมาก ปริมาณซื้อขายบน DEX ของ BSC เคยแซงคู่แข่งไปเลยนะ
อ๋อ แสดงว่า use case หลักๆ มันอยู่บนเชนของตัวเองนี่เองที่ทำให้มันคึกคัก แต่ก็เห็นว่ามีการใช้งานแบบนอกโลก Crypto บ้าง
ก่อนอื่นเข้ามาที่ MetaMask และทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ เพื่อทำการวางลิงก์ที่เพื่อนเราได้แนะนำมา และเข้าสู่เว็บไซต์ ให้ทำการ Connect Wallet ให้เรียบร้อย เลื่อนลงมาด้านล่างจะสังเกตว่าตรง Referral Address จะมี address ของเพื่อนที่แนะนำเรามา ต่อไปจะเป็นการฝาก USDT ให้ทำการใส่จำนวน USDT ที่เราต้องการฝาก เช่น 100 200 หรือ 1,000 แต่ต้องเป็นจำนวนที่หารร้อยลงตัวและทำการกด Approve USDT และทำการ Confirm Transaction อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ transaction เมื่อทำการ confirm transaction เรียบร้อยแล้ว ตรงปุ่ม approve USDT ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น deposit ให้ทำการกด deposit และทำการ confirm transaction อีกครั้ง ยอดจะมาขึ้นตรง total deposit ว่าเราฝากไปเท่าไหร่ และตรงยอด referral reward จะเป็นยอดที่แนะนำเพื่อนสามารถถอนได้เลย